I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
มาดูการติดตั้งโช้คนะครับ เป็น บี เอ็ม F สามสิบ ครับ ตัวนี้จะเป็น TEIN ENDURAPRO PLUS นะครับ เสร็จแล้วเราต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปลองกัน เมื่อกี้เราไปลองโช้คเอ่อเดิมมาแล้ว ก็นิดนึงรู้สึกได้ เพราะคันนี้ใส่เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ ยางเขาจะแก้มเตี้ยนิดนึงครับ แต่โช้คเดิมมันก็ดีนะครับ แต่ตัวใหม่เนี่ยรับรองดีกว่าเดิมแน่นอนครับ ทุกคนนี่ลองมามาติดตั้งไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เดี๋ยวเราเสร็จแล้วเราไปลองกัน ว่ามันจะดีขึ้นสักมากน้อยแค่ไหนครับ จากร้านทรัพย์รุ่งเรืองนะครับ สนใจก็ติดต่อได้นะครับตอนนี้ตั้งศูนย์เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราออกไปลองรถกันครับ ดูซิจะได้ผลเป็นไงบ้าง โช้ค TEIN กันนะครับ ใส่กับ BMW F สามสิบ เป็น TEIN ENDURAPRO PLUS ครับ ติดตั้งเสร็จแล้วก็มาลองกัน เมื่อกี้เราขับโช้คเดิมไปแล้วนะครับ มาขับโช้คแต่งนั้นเอาละครับเอาละครับ ดูแน่นขึ้นครับ ไม่โยนเหมือนเดิม โช้คเดิมจะโยนไปนิดนึง เพิ่มขึ้นผมว่ามั่นใจขึ้นอะไรอยู่นิ่งขึ้นครับ นิ่งขึ้นเห็นชัดเลยที่ผมว่าดีกว่าเดิมประมาณสัก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ครับเดี๋ยวเราลองขึ้นสะพานดู จะเป็นไง หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ่งครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ดีดีให้ความรู้สึกดีมากเลย มั่นใจถูกโกง สนใจก็ติดต่อเราได้นะครับที่ทรัพย์รุ่งเรืองทุกสาขาครับ สอบถาม มาทางผมเองโดยตรงได้ครับหรือรอนก็ได้ครับช่างเทคนิคของเรา เข้าเพจทรัพย์รุ่งเรืองยางยนต์ครับ สอบถามได้ทุกสาขานะครับ